มาจ้า เพิ่งได้มาเลย โชะ เห็นคนไปกดกันเยอะ เลยไปกดตามเขา มาจ้ะ เห็นเขารีวิวกันเยอะ ตามรอยหน่อย เห็นรีวิวกันทุกช่องเลยอะ แล้วก็อยากลองมั่ง หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ราคาถูกเลยนะห่อหนึ่งอะ จะมีสามรสจ้ะ มีพริกดอง มีเชียงล่า แล้วก็หม่าล่า มา เดี๋ยวหนูจะแกะทุกรสเลย มาจ้า เดี๋ยวหนูจะแกะลองทุกรสเลย แล้วก็จะบอกรสชาติที่ทุกคนก็อยากรู้ เพื่อการตัดสินใจในการ หนูมารีวิวเนี่ย เพื่อการตัดสินใจในการสั่งซื้อเนาะ ฉีกซอง ทานได้เลย กลิ่นพริกหอมออกมาเลยอะ แกะซองแล้วกลิ่นพริกออกมาก่อนเลยอะ สามารถทำตีนไก่ออกมาให้เรากินแบบนี้ได้เลย รสพริกดองจ้ะ เชียงล่า แล้วก็หม่าล่า หนูจะมาชิมให้ดู เชียงล่า หม่าล่า พริกดอง มาจ้ะ มาดูกัน แต่คือกลิ่นพริกดองเขาคือหอมมาก แกะซองออกมาคือหอมแบบหอมเลยอะ หอมมาก จะเอาแบบซอฟๆ ก่อนนะ แล้วดูพริกเขาให้พริกมา อื้อหือ อื้อหือ เขาทำได้ยังไงอะ อันนี้อร่อยมาก แล้วเขาทำ อื้อหือ มันเปรี้ยวๆ เค็มๆ มันอร่อยแบบ นัว ทำถึง กลิ่นหอม หืม รสนี้ดี เพิ่งเคยกินครั้งแรก รสนี้อร่อยมาก เขามีพริกมาให้ด้วยจ้ะ หนูไม่แน่ใจเป็นพริกกะเหรี่ยงหรือเปล่า เดี๋ยวชิม เผ็ด เขาทำออกมาได้พอดี เค็มๆเปรี้ยวๆ อร่อย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยเลย ลองเชียงล่า อ่ะ รสชาติเป็นไง เชียงล่าจะมีความเปรี้ยวๆ เค็มๆ แล้วก็มีเผ็ด ก็คือเหมือนคล้ายๆกับอันนี้เลยจ้ะ แต่อันนี้เขาจะเผ็ด อร่อย เพราะว่าส่วนตัวแล้วว่าหนูชอบอันนี้ มันอร่อยอยู่แล้วไง แล้วพอดีมันมีพริกขึ้นเข้ามาด้วย เจ้าของแบรนด์เขาเก่งเนาะ อร่อย อร่อยเลย กินเล่น เพลินๆ อร่อยมาก อร่อย อร่อยเหมือนอันนี้ แต่อันนี้ไม่เผ็ด แค่นั้น เพราะมันไม่หวาน หนูก็เลยชอบ มา ลองหม่าล่า ดูพริกหม่าล่าสิ หม่าล่าคือหม่าล่าจ้ะ แต่มันมีความนัว ชาลีนิดๆ นัว หยุดกินไม่ได้เหมือนกัน ห่อหนึ่งเขาให้เยอะนะ ทำเป็นเล่นไป เขาไม่ได้ทำแบบเปื่อยนะ คือให้เราสามารถแทะได้อะ มันอร่อยอะ หม่าล่านี่คือเผ็ดเลย เผ็ดชาอร่อย แต่อันเนี้ยลงตัว เชียงล่าลงตัวมาก ถ้าหนูเดาไม่ผิดอะ น่าจะมาจากตัวเนี้ย น่าจะมาจากตัวนี้ แต่ว่าใส่พริก อร่อยมากอันเนี้ย อร่อยแบบหยุดกินไม่ได้ อร่อยมาก อร่อยแบบหยุดกินไม่ได้ เดี๋ยวต้องมาอธิบายก่อน คือแบรนด์เขามีสามรสเลยจ้ะ ถ้าใครสนใจก็กดที่ตะกร้าได้เลย มันอร่อยทั้งสามรสเลย มีหม่าล่า เชียงล่า แล้วก็พริกดอง แต่ส่วนตัวแล้วอะหนูชอบตัวพริกดองกับตัวเชียงล่า คือหม่าล่าปกติแล้วมันก็ คือเรากินอยู่แล้ว หม่าล่าปกติคือเรากิน เราเคยกินอยู่แล้วเนาะ แต่รสชาติของเชียงล่ากับพริกดองอะ คือมันอร่อยแบบอธิบายไม่ถูกอะ มันไม่มีร้านไหนทำ ไม่มีที่ไหนทำ ลองไปกดดูในตะกร้า อร่อยจริง อร่อยแบบแนะนำเลยจ้ะ อร่อย